สวัสดีครับ เคยไหมครับ อยู่บ้านหลังเดิมมาหลายปี แต่ชีวิตเหมือนเดินวนอยู่ที่เดิม ทำงานหนักเท่าไรก็ไม่เห็นผล หาเงินได้เยอะ แต่เงินก็หายไปกับค่ายา ค่าซ่อม ค่าชดเชย สุขภาพคนในบ้านก็ป่วยเรื่อยๆ บางคนป่วยแบบไม่มีสาเหตุชัดเจน ถ้าคุณรู้สึกว่าบ้านของคุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ ผมอยากชวนฟังเรื่องนี้ เพราะมันอาจไม่ใช่แค่ดวง แต่อาจเป็นเพราะพลังงานในบ้านของเราเอง วันนี้เราจะมาคุยกันถึง เจ็ด ลักษณะบ้านต้องห้าม ที่ตามความเชื่อของฮวงจุ้ย เขาเชื่อกันว่าเป็นจุดดึงพลังลบ และเป็นสาเหตุของความทุกข์แบบไม่รู้ตัว ลองฟังให้จบ แล้วเช็คดูว่าบ้านของคุณเข้าข่ายข้อไหนบ้าง ลักษณะที่หนึ่ง บ้านอยู่ตรงทางสามแพร่ง บ้านที่มีถนนวิ่งตรงเข้าบ้าน ถือว่ารับพลังงานแรงตรงจุด ตามหลักฮวงจุ้ย พลังดีจะพัดผ่านไปเร็ว แต่พลังร้ายจะวิ่งเข้ามาเต็มๆ คนในบ้านอาจเจ็บป่วยบ่อย มีเรื่องวุ่นวายเข้ามา หรืออยู่กันไม่เป็นสุข วิธีแก้ ลองแขวนกระจกแปดเหลี่ยม หรือปลูกต้นไม้บังเส้นทางที่พุ่นตรงเข้าบ้าน เพื่อเบี่ยงพลังที่ไม่ดีออกไป ลักษณะที่สอง บ้านหันหน้าไปทางวัด หรือสุสาน ฟังดูอาจรู้สึกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ตามความเชื่อ วัดกับสุสานคือพลังงานแห่งความเย็น ความหยุดนิ่ง และความตาย คนในบ้านจะเงียบเหงา ฝันร้ายบ่อย หรือมีปัญหาสุขภาพแบบซึมๆไม่แจ่มใส วิธีแก้ แขวนโมบายหรือกระดิ่งลม เพื่อให้พลังเคลื่อนไหว และวางน้ำเต้า หรือของมงคลไว้ด้านหน้าบ้าน เพื่อปรับสมดุลพลัง ลักษณะที่สาม พื้นบ้านเอียงหรือทรุดตัว บ้านที่ผืนไม่เท่ากัน ของวางแล้วเอียง หรือเดินแล้วเอียงเบาๆ คือบ้านที่ฐานไม่มั่นคง ตามฮวงจุ้ย พลังงานจะไหลเบี้ยว สะสมพลังดีไม่ได้ ผลที่เกิดขึ้นคือ คนในบ้านรู้สึกเหนื่อยง่าย ป่วยง่าย หรือไม่มีแรงใจในการทำอะไร วิธีแก้ ซ่อมจุดที่เอียง และแขวนระฆังหรือโมบายไว้ในจุดนั้น เพื่อให้พลังเคลื่อนตัวได้ต่อเนื่อง
ลักษณะที่สี่
บ้านมืดทึบแสงไม่เข้า บ้านที่ไม่มีแสงธรรมชาติ จะสะสมพลังลบโดยไม่รู้ตัว คนในบ้านจะเฉย ซึม หรือไม่มีความสุข ห้องที่ปิดมิดอยู่ตลอดเวลา ก็จะเก็บความอับเศร้าเอาไว้ วิธีแก้ เปิดผ้าม่านให้แสงเข้ามาให้มากที่สุด เปลี่ยนหลอดไฟให้สว่างขึ้น ใช้โทนแสงอุ่น วางต้นไม้ หรือแจกันดอกไม้สด จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตได้ดี ลักษณะที่ห้า ห้องน้ำอยู่กลางบ้าน ใจกลางบ้านคือหัวใจของพลังชีวิต หากห้องน้ำอยู่ตรงกลาง ถือว่าเป็นจุดที่ดึงพลังดีออกไปหมด เงินทองก็เหมือนโดนล้างออกไป พลังใจก็หาย คนในบ้านจะป่วยและเหนื่อยได้ง่าย วิธีแก้ ปิดประตูห้องน้ำเสมอ วางต้นไม้ที่ช่วยดูดซับพลังลบ เช่น ลิ้นมังกร หรือพลูด่าง มันทำความสะอาดห้องน้ำให้สดใสอยู่เสมอ ลักษณะที่หก ประตูหน้าตรงกับประตูหลัง ถ้าเปิดประตูหน้าแล้ว เห็นประตูหลังทันที พลังงานจะวิ่งตรงผ่านไปเลย ไม่หมุนเวียนในภายในบ้าน เปรียบเสมือนโชคลาภหรือสิ่งดีๆที่เข้ามาแล้วก็ออกไปทันที วิธีแก้ วางชั้นหนังสือ ฉากกั้น หรือต้นไม้เล็กๆ ไว้ตรงกลางทางเดิน อาจใช้พรมวงกลม ช่วยหน่วงพลังไม่ให้วิ่งผ่านอย่างรวดเร็ว ลักษณะที่เจ็ด ของต้องห้ามในบ้าน ของบางอย่างดูสวย แต่ไม่เป็นมงคล เช่นภาพผู้หญิงร้องไห้ ภาพดาบ มีด ของมีคม รูปสัตว์ดุร้าย หรือกระจกที่แตกแล้วยังใช้อยู่ ของเหล่านี้จะสะสมพลังลบ และดึงความทุกข์เข้ามา วิธีแก้ เอาออกให้หมด แล้วเปลี่ยนเป็นภาพธรรมชาติ ดอกไม้ น้ำพุ ต้นไม้ หรือสิ่งที่ดูแล้วรู้สึกมีชีวิต สรุปส่งท้าย บ้านคือที่พักใจ และเป็นจุดเริ่มของพลังดี ถ้าบ้านมีพลังที่สมดุล คนในบ้านก็จะมีความสุข สุขภาพดี การงานการเงินก็ราบรื่น แต่ถ้าบ้านมีพลังที่เบี้ยว ต่อให้พยายามแค่ไหน ก็จะเหนื่อยและไม่ไปไหน ลองเช็คบ้านตัวเองดูนะครับ ถ้ามีบางจุดที่เข้าข่าย ให้เริ่มปรับทีละจุด เริ่มจากเล็กๆ แล้วพลังดีจะค่อยๆกลับมาเอง ขอบคุณที่ฟังจุดจบครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องมงคลจักรวาล ขอให้บ้านของคุณเต็มไปด้วยพลังดี สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา และครอบครัวอยู่อย่างสงบสุขในทุกๆวันครับ